สวัสดีครับ พบกับรายการอัปเดตประเทศไทยกับผมนะครับกิตพลเดชวิสัยครับ มันก็เป็นเรื่องราวใหญ่โตเลยครับ หลังจากประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่ผ่านมานะครับ มีการปะทะคารมกันระหว่างคุณรังสิมันต์โรมกับคุณชาดาไทยเศรษฐ์ แล้วก็โยงไปถึงคุณชาดาไทยเศรษฐ์ กับ รองประธานสภาคนที่สองนะครับ คุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองผ่าน แล้วก็โยงมาถึงคุณเต้อาชีวะนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่ม อาชีวะ ราชภักดี นะครับผม ก็คือคุณรังสิมันต์โรมก็อภิปรายในเรื่องนี้ครับ เรื่องเกี่ยวกับว่าใครอยู่เบื้องหลัง ของการ ที่ใช้ความรุนแรง เบื้องหลังของคุณเต้ อาชีวะ เพราะว่าเอารูปขึ้นมาก็มีคุณชาดาแล้วก็มีคุณเต้อยู่ในเฟรมเดียวกัน ก็เลยพูดในสภานะครับ แล้วก็คุณชาดาก็มาตอบโต้มาอธิบายไปเรียบร้อยแล้วครับ ค่อนข้างจะดุเดือด แต่ ปรากฏว่าคุณเต้อาชีวะก็ไปร้องจริยธรรม กับคุณรังสิมันต์โรม นะครับผม ในเรื่องที่เอารูปเข้าไปแล้วก็ไปพูดจาแบบว่าเหมือนกับกล่าวร้ายกล่าวหาเขา ว่ามันผิดข้อบังคับของสภาหรือเปล่า นะครับผม คุณรังสิมันต์โรมก็ออกมา ตอบโต้ว่ายินดี แต่ก็ต้องไม่ลืมว่าผู้ร้อง ไม่ได้มีสิทธิ์ ที่จะร้องผู้อื่น อย่างเดียวนะครับ แต่ต้องรับผิดชอบในคำร้องเช่นกัน และ <coughs> คุณเต้ก็พูดถึงว่าคุณรังสิมันต์โรมเป็นไอดอลของเขา เพราะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้นได้เห็นคุณรังสิมันต์โรมต่อยกับตำรวจ ในการมาสลายม็อบ ที่ว่าคุณเต้อาชีวะ เป็นผู้ที่ใช้ความรุนแรงก็ได้มาจากคุณรังสิมันต์โรม นี่แหละครับ คุณรังสิมันต์โรมก็อธิบายว่าก็เรื่องนั้นมันเป็นการ ไปชุมนุมไงก็กะจะยืนเฉยๆสิบห้านาที แต่ก็บอกว่ามีทหารตำรวจมา มาแบบว่ามาสลายการชุมนุมก็เลยมีการปะทะกันขึ้น ก็เท่านั้นเองไม่ได้มีอะไร มากมาย นะครับผมนั่นคือเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ละคนก็แบบว่าก็ไม่ได้ธรรมดาสักคนนะ อย่างรังสิมันต์โรมเป็นคนหนุ่มนะ เป็นสสหนุ่ม แต่ก็มีอุดมการณ์นะ ที่เคลื่อนไหวเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็คงจะไม่กลัว อิทธิพล คงจะไม่กลัวมาเฟีย คงจะไม่กลัว คนแบบคุณชาดาไทยเศรษฐ์หรอกนะ แล้วคุณชาดาก็ไม่ได้เป็นนักเลงไม่ได้เป็นเจ้าพ่อแล้ว ตอนนี้ท่านก็เป็นนักการเมือง แล้วก็เป็นรัฐมนตรี ฝ่ายบริหารก็คงจะไม่มีการใช้ความรุนแรงครับก็อาจจะมีพูดจา รุนแรงกันไปบ้างแต่จริงๆแล้วมันเป็นทางออกของประเทศชาตินะครับในการประชุมสภาในการนำเสนอเรื่องราวต่างๆทั้งฝ่ายรัฐบาลทั้งฝ่ายค้าน มันต้องมาหาทางออกกันที่นี่แหละครับที่ดีที่สุด การที่ไปหาทางออกไปการแบบว่า ข่มขู่กันอะไรกันมันมันก็ไม่ควรหรอกนะครับ เอาจริงๆนะ ผมก็ไม่เห็นด้วยนะครับกับกลุ่มของกลุ่มทะลุวังทั้งหลายที่มีการ ก้าวล่วง สถาบันผมไม่เห็นด้วยนะครับและผมก็ไม่เห็นด้วยที่กลุ่ม คุณเต้เนี่ย ที่ไปข่มขู่ แล้วก็จะไปใช้ความรุนแรงก็ไม่เห็นด้วยเช่นกัน เพราะเรื่องราวเหล่านี้ไม่มีใครครับที่จะมาทำร้ายจะมาข่มขู่จะมากระทืบกันได้แล้วในสังคมปัจจุบันนี้นะครับอุดมการณ์ทางการเมืองมันก็เป็นเรื่องหนึ่ง ทุกคนก็มีอุดมการณ์แล้วครับใครจะผิดจะถูกมันก็เรื่อง ของแต่ละคนมันก็เรื่องของกฎหมายบ้านเมือง นะครับผมพบในอดีตนะครับ ก็มีนะครับคนเดือนตุลา ก็ที่หนีไปเข้าป่าก็เพราะแบบนี้แหละครับ แล้วตอนหลังก็กลับมา แล้วก็มาเป็นสสมาเป็นรัฐมนตรีก็หลายคนนะครับผมผมก็คิดว่า อย่างกลุ่มทะลุวังกลุ่มสามนิ้วหรือกลุ่มกลุ่มเต้อาชีวะในอนาคตก็อาจจะเป็นสสหรืออาจจะเป็นรัฐมนตรีก็ได้ นะครับผมเพราะนั้นอย่าไปอะไรกันให้มากมาย เลย นะครับผมวันนี้ก็จะมารายงานข่าว ในเรื่องแบบนี้นะครับเพราะผมก็ ไม่เข้าข้างใครอยู่แล้วไม่คิดจะเข้าข้างใครแต่ลึกๆแล้วผมก็เข้าข้างอยู่ในใจแหละ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องไปป่าวประกาศเพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน มากๆเลยผมเป็นยูทูบเบอร์ผมมีหน้าที่นำเสนอข่าว ตามเนื้อผ้าตามข้อเท็จจริงเท่านั้นเอง ผมไม่มีสิทธิ์ไปใส่สีตีไข่ไปเข้าข้างไหนทั้งสิ้นนะครับเพราะว่า มันไม่ควรเอาว่าอย่างนั้นครับ ผมอ้าวนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมนะครับ ยังไงก็ตามซื้อหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิตครับเล่มละสองร้อยเก้าสิบบาทรวมรวมเรื่องราวขององค์เทพ ไว้นะครับมีคาถา สวดมี เครื่องสักการะต้อง ต้องทำยังไงองค์ไหนชอบแบบไหน มีการบนบานศาลกล่าวที่ถูกวิธีมีการขอขมาที่ถูกวิธีอยู่ในเล่มนี้นะครับเงินเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้และก็หมาจรจัดครับ ติดต่อมาได้สามช่องทางครับทาง Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับผมแล้วก็พระนางพญาสยามครับซึ่ง ผมร่วมกับอาจารย์จ้ำศรีบุรพาเจ้าสำนักศรีบุรพาที่จังหวัดระยองสร้างขึ้น ปลุกเสกสามวาระครับวัดราชบูรณะวัดนางพญาแล้วก็วัดราชมณฑปเกจิเยอะมากๆเลยนะครับปลุกเสกแต่ละครั้งศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับแล้วก็ สองร้อยเก้าสิบบาทเช่นการเงินเข้ากองทุนอิสรพลเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ติดตามคลิปนี้แล้วก็ติดตามช่องกริชโพสต์ชาแนลด้วยดีเสมอมานะครับผมและอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยแล้วก็สั่งซื้อสินค้าให้ผมด้วยช่วยผมแล้วก็ช่วยคนทำด้วยนะครับก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งเลยจริงๆครับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างมากขอท่านมีความสุขนะครับและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้